<coughs> ราดน้ำปลาเลยนะคะ ราดลงไปเลย นี่ให้ความ ความนัวเข้าไปในรสชาติปลาเลยนะคะ โอ้ย สุดๆเลย เห็นแล้วน้ำลายไหล นี่ กับยำบักม่วงนะคะ ยำบักม่วงเขามีซอง สองรสเลยนะคะ อันนี้ยำบักม่วงใส่ปลาร้า อันนี้ยำบักม่วงสามรสค่ะ สิมาซิมก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวซิมเนื้อปลาจักหน่อยก่อนนะคะ อืม กินคู่กับ กับยำบักม่วงนะแซ่บแห้ง นี่ อืม อร่อยมาก อืม อืม แซ่บแซ่บ <coughs> เดี๋ยวรอแฟนมากินข้าวก่อนนะคะ